สวัสดีครับนักเรียน ตอนนี้ก็เป็น EP ที่ 3 นะครับสำหรับอัตราส่วนสัดส่วนร้อยละนะครับ เป็น EP 3 แล้ว อันนี้เป็นโจทย์ครับสำหรับคนที่เรียนกับครูจุนแบบออนไลน์แล้วเนาะ ห้อง 1 ห้อง 9 ก็น่าจะเคยเรียนเรื่องนี้แล้ว แต่ห้อง 2 ยังไม่เคยเรียนนะครับ แต่ว่าทุกคนก็ต้องมาดูกันอยู่ดี โจทย์ข้อนี้นะครับ เขาให้นักเรียนเป็น A ต่อ B เท่ากับ 5 ต่อ 6 B ต่อ C เท่ากับ 12 ต่อ 10สมมติว่าโจทย์ข้อนี้นะครับ เขาต้องการหา นะครับ เขาต้องการหา นะครับ A ต่อนะครับ B ต่อ นะครับ C นะครับ พอดีครูจุนลืมเขียนโจทย์ <coughs> ขอให้หา A ต่อ B ต่อ C ให้ทำยังไงครับ วิธีการทำไม่ยากครับ ให้หนูๆเขียน A B C มาก่อนครูจุนขอขยายกันนะครับ เนื่องจากครูจุนเขียนในมือถือนะ มันจะได้สวยยิ่งขึ้นนะครับ A ก็ห่างๆกันนิดนึงอย่างนี้นะลูก แล้วก็ต่อ B นะครับ ต่อ นะครับ ต่อ C นะครับมาลองดู ให้เขียนเป็นแบบนี้มาก่อน นะครับ จากนั้นก็เขียนตัวเลขตามครับ A ต่อ B เท่ากับเท่าไหร่ก่อนครับ ตัวแรก 5 ต่อ 6 นักเรียนก็เขียนเป็น 5 แล้วก็ 6 ตรงนี้นะครับ อย่าลืม ต่อตรงนี้ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับ B ต่อ C B ต่อ C นะครับ ของเราเป็น12 นะครับ 12 นะครับ 12 ต่อ 10 เนาะ 12 ต่อ 10 โอเค เราก็เขียนเป็นตรงนี้เป็น 12 ต่อ 10 นะครับ ถ้าพวกหนูสังเกตกันนะครับว่าตรงนี้มันจะมีตรงนี้ที่เป็นจุดเชื่อมกันอยู่ แต่พอดีว่าตรงนี้มันไม่เท่ากันเลย ข้างบนเนี่ยเป็น 6 ข้างล่างเป็น 12 แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับ เพราะว่าเราเรียนใน EP ที่แล้วเรื่องอัตราส่วนที่เท่ากัน เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับ โดยการคูณเข้าไปนั่นเอง เห็นไหมครับว่า 6 เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็น 12 ได้ก็คือด้วยการคูณด้วย 2 เข้าไปครับ ถ้าเกิด 6 คูณด้วย 2 แสดงว่า 5 ก็ต้องคูณด้วยอะไรเข้าไปด้วยครับ คูณด้วย 2 เข้าไปครับ ถูกต้อง นะครับ จากนั้นอันนี้เป็นคำตอบเลยนะครับ มาพร้อมลองดูนะครับคำตอบก็คือ A ก็จะได้เป็น2คูณ5เป็น 10 ครับผม ต่อนะครับ ต่อด้วยนะครับ6คูณ2เป็น 12 ก็เท่ากับ 12 พอดีก็ได้เป็น 12 นะครับ จากนั้นตรงนี้ไม่ได้คูณอะไรเพิ่มก็เขียนเหมือนเดิมครับ แสดงว่าข้อนี้ A ต่อ B ต่อ C ตอบ 10 ต่อ 12 ต่อ 10 ครับผม นะครับ ไม่ได้ยากเลยเนาะ ไม่ได้ยากเลยผู้จุนเขา นะครับ อันนี้คือภาพรวมเนาะ ภาพรวม ใครจะจดก็แคปหน้าจอไว้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวครูจุนจะขึ้นโจทย์ใหม่นะครับ เดี๋ยวขอสต็อปไว้ โอเคครับ เราก็มาต่อกันต่อเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อต่อไปนะครับ เขาบอกจงหา A ต่อ B ต่อ C เมื่อกำหนดให้ A ต่อ B นั้นเป็น 7 ต่อ 8 และ B ต่อ C เท่ากับ 4 ต่อ 9 นะครับ ข้อนี้วิธีการทำก็เหมือนเดิมครับ ให้หนูเขียนเป็น A ต่อครับ ห่างๆกันหน่อยก็ได้ B เพราะเราอยากได้ A ต่อ B ต่อ C ถูกต้องไหมล่ะ แล้วก็ต่อด้วย C นะครับ ต่อด้วย C นะครับ จากนั้นพวกหนูก็มาลองดูครับ A ต่อ B ได้เป็น 7 ต่อ 8 นะครับ ต่อ 8 เนาะ ต่อไป B ต่อ C ขอเปลี่ยนสีก่อนเพื่อความสนุกสนานครื้นเครง เอาเป็นสีน้ำเงินแล้วกัน B ต่อ C ได้เป็นอะไรครับ 4 ต่อ 9 หนูก็เขียนตรงนี้เป็น 4 ต่อ 9 มานะครับ 4 ต่อ 9 มา จากนั้นถ้าเกิดนักเรียนสังเกตมันจะเห็นตรงช่วงกลางตรงนี้ไม่เท่ากันอีกแล้วครับ แต่ถ้าโจทย์ข้อไหนที่มันเท่ากันนักเรียนก็สามารถ ใส่ได้เลยนะ แต่ตรงนี้ไม่เท่ากันครับ เราสังเกตว่า 4 เปลี่ยนเป็น 8 ได้นะครับ เราก็เลย จัดการให้มันเท่ากันซะเลยโดยการคูณอะไรเข้าไปครับ คูณ 2 ฝั่งนี้ก็คูณ 2 เข้าไปครับ เพราะฉะนั้นตอบได้เลยครับ A ต่อ B ต่อ C ตรงนี้มีอะไรคูณไปไหมครับ ไม่มีก็ตอบ 7 เหมือนอย่างเดิม นะครับ ต่อไปครับ 4 เปลี่ยนเป็น 8 ก็คือ 4 คูณ 2 เป็น 8 นะครับ จากนั้น 9 คูณ 2 ก็เป็น 18 นะครับ โอเคไหม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเนี่ยครับ A ต่อ B ต่อ C ก็คือ 7 ต่อ 8 ต่อ 18 แค่นั้นเอง นะครับ 2 ข้อแล้วน่าจะทำให้นักเรียนพอเข้าใจอยู่นะครับ <coughs> นักเรียนพอเข้าใจกันไหมนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับในโจทย์ โอเคมาแล้วนะครับ นี่คือโจทย์ของเรานะครับ เขาบอกว่าหาอัตราส่วน A ต่อ B ต่อ C นะครับ จากอัตราส่วนที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะครับ ก็มีข้อ 1 ข้อมันมีจนถึงข้อ 10แล้วครับ แต่ครูจุนจะให้พวกหนูทำแค่ 4 ข้อแรกก่อนนะครับ แค่ 4 ข้อแรกก่อน นะครับ แค่นี้ก็สนุกสนานครื้นเครงแล้วนะครับ นะครับ มันจะมีบางข้อที่ทำค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ คงไม่ยากเกินไปนะครับ อย่างเช่นข้อ 3 นะครับ เราจะสังเกตว่า 4 นะครับกับ 9 นะครับ 4 กับ 9 เนี่ยมันไม่มีทางเป็นได้เป็นกันและกันได้ครับ เช่น 4 คูณ 2 มันเป็น 8 แต่ 9 คูณอะไรได้ 8 ก็ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ครูจุนแนะนำนะข้อ 3 นะครับ ข้อ 3 แนะนำนะว่าให้เอา4คูณ9นะครับ4คูณ9ไป แล้วก็เอา9คูณ4ไปนะครับ โอเคไหมครับแต่ว่าต้องคูณทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เช่น4คูณ9ก็4คูณ9แล้วก็เอา4ไปคูณกับ25ด้วย ส่วน9เนี่ยถ้าคูณ4ก็16คูณ4ด้วยประมาณนี้ครับ นะครับครูจุนให้ทำ4ข้อนะ ตรงนี้คือข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 นะครับ ข้อ 5 ยังไม่ต้องทำโอเคนะครับ งั้น EP ที่ 3 เราจะจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ